สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี ครับมานมัสการนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับวัดภูสิงห์นะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไม่ได้ได้มีโอกาสเดินทางผ่านมาทางนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็พาไปนมัสการไหว้สรีระสังขารหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดิน ที่วัดไพรพนานะครับวันนี้ก็เดินทางต่อมาที่ วัดพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับ เป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ เบื้องไหน เบื้องซ้าย เบื้องซ้ายนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายนะครับนะ ของ อรอยพระพุทธบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งนำมาประดิษฐานอยู่ใน วิหารนี้นะครับ ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอก็ให้ได้รับโชค มีความสุขความเจริญนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญกันทุกๆท่าน ท่านใดอยากมาก็มาที่ วัดภูสิงห์นะครับ อำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะครับที่นี่นะครับ อ่าก็มา พาท่านมาชมนะครับ ผมก็ได้ยินแต่ชื่อพันนี้ได้มาเห็น ด้วยตาตนเองแล้วนะครับอ่า